จะได้นอบน้อมเป็นองค์พระเทวีราณีศรีสง่าข้าที่องค์พระศรีอุมาปทุรคามหาการีพระสมีพระสุรสวดีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาขอองค์พระเทวีราณีเจ้าได้โปรดเสด็จประทับสกลกายประทานพรโอมเจมาตากีโอมเจมาตากีโอมเจมาตา มาตากี และฝากงานพระแม่ศรีพระอุมาเทวีแห่งสมุทรปราการกายสังขารแม่มีนา วันที่สามสิบเอ็ดสิงหา นะครับเช้าบ่ายนะครับ นานแล้วนานแล้วที่ลูกฝันใฝ่ นานแล้วรู้ไหมลูกไหว บูชา ลูกนี้เฝ้าคอยพระมารดา โอเมจาสีอุมา เทว
พระแม่เจ้าค่ะ
ี
หนึ่งสายานบารมี องค์แม่ย่าใหญ่ วังน้อยแม่แมวจ้า ขอบพระทัยนะครับก็ขอให้ร่ำรวยสวย ด้วยโชคด้วยราบด้วยบารมีนะแม่จ้า
ลูกนี้คิดถึงคิดถึงพระแม่ ลูกตั้งตาแรคอยแม่ ประจำ นางหิงบูชาที่ลูกน้อมนำ กราบไหว้ประจำขอเป็นที่พึ่ง และซึ้ง ห่างใจ
ขอบพระคุณนะครับพ่อแบงค์สวนหลวงนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับคนนี้ เอฟ ซี แม่หมอเลยนะเนี่ย
เมื่อไรจะพ้นนอกความ ทุกโศ
ขอบน้อมพระไทยแม่สามภพบางเลนนะครับ
ก ชีวิตอับโชคและจะอาบาน ลูกนี้เฝ้าคอยแม่ทุกคืนวัน โอ้แม่ชาติแม่มหากาลี
อีกทั้งพระแม่ธรณีของเก้า ถวายองค์พระราชมารดาพระลักษมีโรงเจสะพานใหม่ องค์พระมารดาเทวีสนามบินน้ำ แม่จ้า อีกแม่มือแดงสัตหีบ บูชาพระมารดา
ลูกนี้ยังรักยังห่วง และห่วง โอ้แม่พุ่มพวงทุรคา ลูกนี้เฝ้าคอยพระมารดา โอ้แม่จ้าแม่มหา เท วีเจมาตา
มาตากี
พระแม่เจ้ารัศมีแห่งสีกุ
สันสารกี หดิเกตัง อินทรนังเฮ สันสานาหิ อิตรดุลนโมนยาเฮ หิตรดุล สันสานาหิ อานิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ดังคำพุทธเตือนให้อาวรณ์รวยจนหรือมีไฟไม่ฟอนเมื่อถึงตอนนี้วันสิ้นลมปานเวลาชีวิตที่ไม่หมุนทำบุญกุศลให้คง มัน หลับตาลงแล้วเราจะไปไหนกัน ทางนรกหรือสวรรค์ให้เลือกเอาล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 า ลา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  ลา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 
ชมายแห่งสีกูดพ่อจ๋า
วิ่งวอนประมาณนาเสอุมา องค์เทวี
ทุรคา แม่กาลี พระเทวี เสด็จมา
แม่นอนแห่งสีกูดพระแม่เจ้ามหาธุรคา
ได้เลิกงามน้อยอย่างนี้ องค์เทวีท่านเมตตา แม่สามภพเทวีเสด็จมาพระมารดาประทานพระพร
บูชา
พระเทวี
แม่ราเน
เสด็จมา โยกสิบนิ้วลูกประนมวันทา แม่เจ้าองค์มหากาลี
อีกทั้งองค์พระมารดาแห่งลาดกระบังแม่โมนา แล้วก็ฝากงานแม่มารีอมันแม่ฝนครองสิบสองไว้ด้วยนะครับเช้าเดียวนะครับสิบเจ็ดกันยายนนะครับ
องค์เทวีราณีเสด็จลงมา พระแม่มารดามหากาลีลูกวิงวอนขอบารมี
องค์เทวีแม่ดีนำพา เชิญลูกเชิญแม่
ก่อนขอพระพรวิงวอนควรหา
เชิญลูกเชิญแม่
ก่อน
ทุรคา
ขอบพระทัยพระศรีอุมาแม่น็อตศรีกุกเจ้าของงานวันที่สามกันยา จัดงานที่วัดศรีกุกเสนานะครับ อีกทั้ง ศิวราตรีน้องสมาย
ลูกวิงวอนขอพระพรบูชา พระมารดาองค์กาลีอยู่กายใด ขอบารมี
พระเทวี ศรี มันดารา เชิญลูกเชิญแม่
ก่อนขอพระพรวิ่งบอลคนหา
เชิญลูกเชิญแม่
ก่อน
ทุรคา
พระแม่คายตีเทวีแม่มือแดง มาตา
คี
มนมหาภรตะ
สายยันบารมีแห่งองค์พระแม่เจ้ามือแดงแห่งสัตหีบ เย้โฮ แม่สาวพบแห่งบางเลน
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ
โอโอ โอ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 
โอ พระแม่มารดา เสด็จลงมา
โอมหากาลีโอมหากาลี
สายยันบารมีแห่งองค์พระมารดาเจ้า ได้เสด็จลงมาเทวนา
ยังไงอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับก็เจ้าภาพแจ้งมาแล้วนะครับเลิกพิธีการเป่าแว่นสี่ทุ่มนะครับ
แม่จะมาแห่งสีกูแม่จ้า
โอ้โอ พระแม่มารดา เสด็จลงมา มารดาแห่งสวรรค์ ลูกมาไหว้วิงวอน ขอพระพรสู่งาน
เสด็จลงพา โอมหากาลีโอมหากาลี
เย้โฮ
พระแม่การีแห่งสนามบินน้
แม่สมหวังจ้า
อัญเชิญพระเทวีมาดีจะเริ่มโลกอัญเชิญพ ระเทวีแม่นี้จะเริ่มโลกแม่นี้ร้องมาเปิดประทานโชคชัยแม่นี้ร้องมาเปิดประทานโชคชัย การิมา
การีมา
การิมา
มา
การิมามหากาลีการิบัม
การีมา
การิบั
การีมา
ม การิบัมมหากาลี สิบนิ้วประนมกอลูกวิงวานอมบูชาพระมารดาโอมหาการี เสด็จลงมาปราบมารภัยเร พระเทวีแม่นี้เมตตา สติมาตา
เด็ดลงมา
สติมาตา
เด็ดลงมา
สติมาตาโอมหากาลี สติโอ
สติโย
สติโอ
สติโย
สอสเทียนการีโอ
ลูกลำยิงวอนละขอพรมารดาลุกมาย่อกรละขอพรมาตาข้าแต่ทุลคามหาการีมหากาการีการีมันแม่ยาโยคีตาบนไดเทวีโอโมโมโมมาโอโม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 มาโอโมโมโมการีมักการีมักการีมับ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  รอบยิงวอนละขอพรมารดาลุกมาย่อกรละขอพรมารดาโปรดเสด็จลงมา มหาการีมหากาการีการีมันแม่ยาโยคีตาบนไดเทวีโอโมโมโมมาโอโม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 มาโอโมโมโมการีมาการีมาการีมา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 
แล้วก็ฝากงานปู่แดงวัดสหกรณ์ไว้ด้วยนะครับก็วันที่เก้าธันวาคมส่วนงานพ่อนุกูลนะครับก็วันที่สามธันวาคมนะครับ
สายยบริแห่งองค์การีมหากากาการีเจ้าแห่งปากช่อง
แล้วก็งานหมอธนาก ก็วันที่เจ็ดธันวาเหมือนเดิมนะครับ
คุณแม่คนสวยต้องไปกันตะวันนะจ๊ะ โอมสติโอมาสติโอมาสติโอโอมาสติโอมาสติโอมาสติโอโอมาสติโอมาสติโอมาสติโอโอมาสติโอมาสติโอมาสติโอมลูกมายอก้อนลูกวิ่งวอนแม่ยาตราลูกมาประนมลูกขอพรแม่ลงมาบัมบัมบัมโอเจมการีบัมบัมบัมโอเจมการี อุลคา การีมา แม่จา ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าโอ บัมบัมบัมโอเจมการีโอเจมการีเจโฮโอเจมการี
แล้วก็บ้านบายสีสีคเนศเนรมิตพ่อตัว เจ้าของบายสีสวยๆในวันนี้นะครับก็ไหว้ครูสิบสี่ตุลานะครับเช้ากลางคืนนะครับที่คลองสิบหนองเสือนะครับ สิบสี่ตุลา
โอมสติโอมาสติโอมาสติโอโอมาสติโอมาสติโอมาสติโอโอมาสติโอมาสติโอมสติ ต้อนรับแห่งองค์พระแม่เจ้ารัศมีเทวี จะได้เสด็จลงมาเทวนังในสามภพแห่งบังเลน